เรือหางยาวไทยถึงสหรัฐอเมริกาแล้ว สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับมาช่องของเราอีกครั้ง ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณแฟนๆรายการของเราทุกท่าน ที่ช่วยสนับสนุน ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา ซึ่งตอนนี้ก็เดินทางผ่านยอด 100,000 ซับแล้ว ทางทีมงานต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านเป็นอย่างสูงสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาเยี่ยมชมแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ฝากทุกท่านช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้ทางช่องของเราได้นำเสนอเรื่องราวของคุณหมอปาร์เกอร์ ซึ่งเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง และเป็นทันตแพทย์ชาวสหรัฐอเมริกา ที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเครื่องยนต์และเทอร์โบ1 ปีที่แล้วเขาได้มีโอกาสเห็นเรือหางยาวไทยแล้วเกิดชื่นชอบ จนได้มีการสั่งสร้างและประกอบทั้งลำตัวเรือหางยาวพร้อมกับเครื่องยนต์ ที่มีการดัดแปลงติดตั้งเทอร์โบเพื่อเพิ่มพลังให้กับเครื่องยนต์ดังกล่าวตามสไตล์ช่างไทย และตัวเขาเองก็ได้มีโอกาสเดินทางมาทดสอบเรือของเขาที่ประเทศไทยแล้ว ซึ่งเขาก็พอใจเป็นอย่างมาก จนเกิดความคิดที่จะนำเรือของเขากลับไปยังประเทศสหรัฐอเมริกาในรัฐฟลอริดาบ้านของเขา แต่ก็ติดทางด้านข้อกฎหมายของอเมริกาที่ไม่สามารถนำเครื่องเรือของเขาที่มีการดัดแปลงทั้งเครื่องไปยังอเมริกาได้ แต่แล้วที่สุดเขาและเพื่อนของเขาที่อยู่ในประเทศไทยก็สามารถหาทางออกจนได้ โดยการแยกเครื่องยนต์ดังกล่าวออกเป็นชิ้นส่วน แพ็คใส่กล่องส่งไปได้ในที่สุด ตามที่ทางช่องของเราได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ชม แอดมินได้วางลิงก์คลิปดังกล่าวไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ และก็มีเพื่อนๆหลายท่านที่เข้ามาติดตาม ได้ฝากบอกแอดมินในคอมเมนต์ไว้หลายท่านเลยว่า อยากให้แอดมินติดตามเรื่องนี้ถึงที่สุด เพราะหลายๆท่านอยากจะเห็นเรือหางยาวไทยลำนี้ ไปแสดงพลังอันดุร้ายให้ฝรั่งได้เห็น ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด เรือลำนี้จะเป็นเรือหางยาวไทยลำแรก ที่ได้ไปโลดแล่นในดินแดนสหรัฐอเมริกาอีกด้วย เพื่อนๆหลายท่านจึงอยากจะติดตามชมเป็นอย่างมากสำหรับ EP นี้ก็ตามคำขอครับ เพราะล่าสุดสดๆร้อนๆลำตัวเรือหางยาวไทยลำแรกของสหรัฐอเมริกา ก็ได้เดินทางไปถึงฟลอริดาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูพวกเขานำเรือหางยาวไทยออกจากตู้คอนเทนเนอร์กันครับ แน่นอนแอดมินได้วางลิงก์ต้นทางของคุณหมอท่านนี้ไว้ด้านล่างแล้วเช่นกัน เพื่อนๆไปเยี่ยมชมได้นะครับ เปิดคลิปมาคุณหมอปาร์เกอร์ก็ได้กล่าวว่า ระยะเวลาที่ยาวนานในที่สุดเจ้าเรือหางยาวไทย ก็เดินทางมาถึงสหรัฐอเมริกาแล้ว และเป็นเรือหางยาวลำแรกบนแผ่นดินอเมริกา ตอนนี้มันอยู่ที่บริษัทขนส่ง และเขากำลังเดินทางไปที่นั่น คุณหมอได้เล่าต่อไปว่าก่อนหน้านี้เขาได้รับโทรศัพท์จากพนักงานของที่นั่นว่าของได้ถูกส่งมาแล้ว และพวกเขายังไม่ได้เปิดมันออกมา มีการแพ็คมายังมิดชิดแต่พวกเขาก็มีการแอบดูนิดหน่อย คุณหมอจึงจะรีบเดินทางไปที่นั่นทันที เพื่อที่เราจะได้แกะกล่องออกมาด้วยกัน เขารู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะใช้เวลาจัดการมาหลายเดือนแล้ว เขาไม่ได้เห็นเรือลำนี้เลยตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายน ตอนนี้ก็ช่วงต้นเดือนเมษายนแล้ว เรามีงานที่จะต้องทำอีกมาก วันนี้เลยพาไปชมการแกะกล่องเรือหางยาวไทยลำแรกบนดินแดนสหรัฐอเมริกา และทั้งเครื่องยนต์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่จะนำมาประกอบกัน เพื่อที่เขาจะนำมันไปโลดแล่นในผืนน้ำของอเมริกา จากนั้นคลิปก็ตัดไปที่ทีมงานของบริษัทนำเข้าเรือลำดังกล่าว ซึ่งน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ทีมงานเหล่านี้ เอาเรือออกจากตู้คอนเทนเนอร์ และชายในคลิปก็กล่าวว่า เรามีตู้คอนเทนเนอร์จากเวเนซุเอลาเมื่อต้นเดือน และตอนนี้เราก็มีตู้คอนเทนเนอร์มาจากประเทศไทย เพื่อนของเขาที่ถือกล้องก็ย้ำว่าจากประเทศไทยเหรอ ชายคนแรกก็ตอบว่าใช่ จากประเทศไทย เป็นของคุณปาร์เกอร์ เพื่อนของเขาก็อุทานออกมาว่า โอ้เรือของเขาเหรอ ชายคนแรกก็ตอบว่าใช่ เรือหางยาวของเขา เพื่อนคนดังกล่าวก็พูดอีกว่าเป็นไปไม่ได้ นั่นมันเรือสำหรับวิ่งในแม่น้ำนี่นา ชายคนแรกก็ย้ำว่าใช่ เรือที่ใช้งานในแม่น้ำ หวังว่ามันจะถูกมัดมาอย่างดีนะ เดี๋ยวมาเอามันลงกันดีกว่า หลังจากที่พวกเขาได้เปิดตู้คอนเทนเนอร์ออกมา ต่างก็พากันอุทานกันว่านี่มันเป็นการแพ็คที่ยอดเยี่ยมเลย พวกเขาทำงานได้ดีมาก เขาล็อกตัวเรือไว้อย่างดีเลย ชายคนแรกได้เข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์ได้อุทานอีกครั้งว่า ดูนั่นสิมันยาวมากเลยเพื่อน มันยาวมากจริงๆ นี่คือเรือหางยาว มันยาวประมาณ 30 ฟุต พวกเขาย้ำกันอีกครั้งว่ามันถูกบรรจุมาอย่างดีมากเลย เพื่อนอีกคนก็ได้แซวเล่นๆขึ้นมาว่า ตรวจสอบให้แน่ใจนะว่าไม่มีลิงติดมาด้วย ประเทศไทยขึ้นชื่อเรื่องลิงนะ เพื่อนคนเดิมก็กล่าวต่อว่าตัวเรือจริงๆ คงไม่ยาวขนาดนี้มั้ง ชายคนแรกก็ได้ตอบกลับว่ามันยาวเท่านี้จริง ๆ เพื่อนคนเดิมก็ได้อุทานว่า อะไรนะ มันยาวขนาดนี้ ต้องใช้รถเทรลเลอร์เข็นเรือลำนี้ขนาดเท่าไหร่เนี่ย ชายคนแรกก็ตอบอีกว่าน่าจะ 40 ฟุตนะ ตัวเรือก็ 30 ฟุตแล้ว เพื่อนคนเดิมกล่าวต่อไปว่าฉันชอบวิธีการแพ็คของพวกเขานะ มันดูดีมาก จากนั้นเขาก็แอบเปิดผ้าใบ และได้เห็นตัวเรือและอุปกรณ์ต่างๆ ทั้งสองคนได้มาแอบส่องดูเข้าไปข้างในถึงร้องขึ้นมาว่ามันดูเจ๋งมากเลยเพื่อน นี่เป็นเรื่องที่สุดยอดที่ปาร์เกอร์เคยทำเพื่อให้ได้เรือลำนี้มา จากนั้นชายคนแรกได้ถามขึ้นมาว่า คุณคิดว่าหมอปาร์เกอร์จะทำอะไรในแม่น้ำแถวๆนี้ เพื่อนๆคนที่ยืนดูอยู่ข้างล่างอีกคนได้ตอบกลับว่า ปาร์เกอร์คงจะถูกเกลียดจากพวกนักขับเรือเจ็ตสกีแน่ๆเลย ก็คงจะประมาณว่าเรือหางยาวลำนี้ที่มีความเร็วมาก จะทำให้เกิดคลื่นลูกใหญ่ขณะที่แล่นไปในแม่น้ำ นักขับเรือเจ็ตสกีคงไม่ชอบนะครับ จากนั้นพวกเขาก็พยายามนำเรือหางยาวที่ถูกแพ็คมาอย่างดีออกจากตู้คอนเทนเนอร์ ขณะที่ทำงานอยู่ก็พูดอยู่ตลอดเวลาว่านี่มันเป็นการแพ็คของที่สุดยอดมาก ชายคนแรกขึ้นไปขับรถโฟล์คลิฟต์เพื่อพยายามยกโครงเหล็กที่แพ็คตัวเรือออกมาจากตู้คอนเทนเนอร์ โดยที่ตัวผ้าใบที่คลุมตัวเรืออยู่ มีการพ่นสีระบุตำแหน่งการยกมาจากผู้แพ็คอย่างละเอียดทำให้การทำงานนั้นมีความง่ายขึ้น จากนั้นพวกเขาก็ค่อยๆใช้รถโฟล์คลิฟต์ยกโครงเหล็กที่แพ็คตัวเรือขึ้น จากนั้นก็ดึงมันออกมาจากตู้คอนเทนเนอร์เกือบจะสุด ทีมงานอีกคนก็นำถังน้ำมัน 200 ลิตรมาวางรองไว้ จากนั้นคนขับรถโฟล์คลิฟต์ก็ย้ายมายกด้านข้างของโครงเหล็กที่แพ็คตัวเรืออีกครั้ง ซึ่งมีการระบุตำแหน่งการยกของรถโฟล์คลิฟต์อีกเช่นกัน ที่คนแพ็คของทำไว้ให้จุดที่ 2 เมื่อพวกเขายกลงมาไว้กับพื้นแล้ว บรรดาเพื่อนคนอื่นก็พากันมาแอบส่องดูตัวเรือกันเป็นการใหญ่ จนผู้ชายเสื้อขาวคนแรกได้มาบอกว่าอย่าเพิ่งแอบดูให้ปิดไว้ก่อน ปาร์เกอร์เขาเป็นคนจ่ายเงิน เขาควรจะได้เห็นเป็นคนแรก หลังจากนั้นคลิปก็ตัดมาที่คุณหมอปาร์เกอร์เดินทางมาถึง และกำลังเดินไปที่เรือของเขาที่ยังอยู่ในบรรจุภัณฑ์ จากนั้นพวกเขาก็เปิดผ้าใบด้านบนออกทำให้เห็นตัวเรือหางยาวอย่างเต็มตา ชายคนที่ถือกล้องก็ชี้ไปที่ใบพัดเรือแล้วกล่าวว่า นี่คือหางยาวของมันใช่ไหม คุณปาร์เกอร์ได้ตอบกลับว่าใช่ นี่คืออันแรกของอเมริกาเลยนะ ส่วนอีกอันก็เป็นอะไหล่สำรองไว้ จากนั้นพวกเขาก็พูดถึงระบบเกียร์ ระบบถึงน้ำมัน ปาร์เกอร์อธิบายต่อว่าเขาจะทำท่อส่งใหม่ทั้งหมด เพื่อให้ได้ของที่ดีจริง ๆ คนถือกล้องก็พูดไปถึงการทำโครงสร้างเหล็กแพ็คตัวเรือใหม่อีกครั้งว่า พวกเขาทำมันขึ้นมาได้อย่างไรเนี่ย มันทำมาได้ดีจริง ๆ ในการแพ็คเรือมา มันไม่มีอะไรเสียหายเลยทำมาได้ดีจริง ๆ จากนั้นพวกเขาก็พูดกันถึงตัวเรือ ปาร์เกอร์อธิบายว่าตัวเรือความยาวประมาณ 30 ฟุตยังไม่รวมหาง หางมีความยาวประมาณ 10 ฟุต รวมแล้วประมาณ 40 ฟุต ชายคนถือกล้องพูดถึงชิ้นส่วนต่างๆ ว่านี่มันเป็นเครื่องจักรชั้นยอดเลย มันดูดีจริง ๆ เป็นชิ้นงานที่ปราณีตและสวยงาม ปาร์เกอร์กล่าวเสริมว่าใช่เลย งานพวกนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยมือ เขาสั่งทำเมื่อปีที่แล้ว ใช้เวลา 5 เดือนในการสร้าง และอีกประมาณ 5 เดือนกว่าจะเดินทางมาที่นี่ ชายคนถือกล้องถามว่าตัวเรือทำมาจากไม้อะไร ปาร์เกอร์ตอบว่ามันทำมาจากไม้สัก แล้วก็เคลือบเงา ในที่สุดมันก็มาถึงที่นี่ ปาร์เกอร์กล่าวต่อไปว่าเขาแทบรอไม่ไหวแล้ว ที่จะเอาชนะพวกเรือเจ็ตโบ๊ท ชายคนถือกล้องก็ตอบกลับว่าขอให้คุณโชคดีนะ ปาร์เกอร์กล่าวเสริมว่าอยากจะบอกคุณว่าเรือลำนี้ทำความเร็วได้แค่ไหน พวกเขาบอกว่ามันมีความเร็วได้ถึง 90 ไมล์ต่อชั่วโมงเลยนะ ชายคนถือกล้องถึงกับอุทานออกมาว่ามันบ้าไปแล้ว ปาร์เกอร์พาเพื่อนคนงานคนอื่นมาดูเรือเต็มๆจากด้านบนอีกครั้ง เขาบอกว่าอยากให้พวกคุณได้เห็นเธอ เธอในที่นี้หมายถึงเรือลำนี้นะครับ บางคนถึงกับอุทานว่าโอ้พระเจ้า บางคนกล่าวว่านี่มันเป็นงานไม้ที่สวยงาม ปาร์เกอร์อธิบายว่านี่เป็นชิ้นงานทำด้วยมือนะ ชายอีกคนบอกว่าเขาได้เห็นในคลิปของปาร์เกอร์ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ พวกเราประเมินต่ำเกินไป ชายคนหนึ่งกล่าวว่าคุณรู้ไหมว่าพวกคนที่ขับเจ็ตสกีจะเป็นอย่างไร พวกเขาจะกลายเป็นแมลงสาบทะเลไปเลย เมื่อคุณเอาเรือไปขับในอ่าว พวกเขาคงจะเกลียดคุณ ปาร์เกอร์ตอบกลับว่าเขารู้ มีคนถามปาร์เกอร์ว่าคุณจะใช้เครื่องยนต์อะไรกับเรือลำนี้ ปาร์เกอร์ตอบว่าเครื่อง Isuzu CJ และมันอยู่ที่นี่แล้ว เพื่อนของเขากำลังประกอบอยู่ ชายอีกคนถามปาร์เกอร์ว่าคุณจะจดทะเบียนเป็นเจ็ตสกีประเภทไหน ปาร์เกอร์ตอบว่า homemade ชายอีกคนพูดถึงใบพัดว่ามันเจ๋งมากเลย ปาร์เกอร์ตอบว่าใช่ แต่เขาจะต้องสแกนมันก่อนที่จะใช้งานจริง กรณีที่จะต้องสร้างขึ้นมาใหม่ ชายคนที่ถามถึงการจดทะเบียนก็ได้พูดขึ้นมาว่า คุณมีเพลาและใบพัดอยู่2อัน คุณให้เขายืมสักอันก็สามารถก๊อปปี้ออกมาได้ ปาร์เกอร์ได้ถามชายอีกคนว่าคุณอยากจะอยู่บนเรือด้วยไหมในวันแข่ง ปาร์เกอร์ถามย้ำถึง2รอบแต่ชายคนนั้นไม่กล้าตอบ และนั่นก็เป็นบางส่วนบางตอนในบทสนทนาในคลิปนี้นะครับ แอดมินได้วางลิงก์ต้นทางไว้ด้านล่างแล้ว สามารถไปเยี่ยมชมได้นะครับ หรือท่านผู้ชมท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรพิมพ์ลงมาด้านล่างได้นะครับ และตอนนี้ทางช่องของเราเดินทางสู่ยอด 100,000 ผู้ติดตามแล้วนะครับ แอดมินก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้กดติดตามช่องของเราด้วย ท่านใดยังไม่ได้กดติดตามก็อยากฝากทุกท่านช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วย ฝากกดไลค์และฝากแชร์คลิปของเราไปในช่องทางที่ท่านคิดว่าเหมาะสมจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ